ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่ง ครูผู้ช่วย ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้านางสาวราชาวดี สุขสม เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น ประวัติการศึกษา ข้าพเจ้าจบชั้นประถมศึกษาโรงเรียนอนุบาลภูเวียง ชั้นมัธยมศึกษาโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ระดับปริญญาตรีวิทยาศาสตรบัณฑิตวิชาเอกฟิสิกส์ประยุกต์ ระดับปริญญาโทครุศาสตรมหาบัณฑิต วิชาเอกวิทยาศาสตร์ศึกษา ประวัติการรับราชการได้บรรจุที่โรงเรียนบ้านโนนทอง จังหวัดขอนแก่น บรรจุวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานด้านการสอน ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้สอนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม วิชาภาษาไทย ห้า ชั่วโมง คณิตศาสตร์ ห้า ชั่วโมง วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หนึ่ง ชั่วโมง ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เก้า ชั่วโมง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม สาม ชั่วโมง รายงานการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย หน้าที่พิเศษที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ครูเวรประจำวันจันทร์ ครูผู้ดูแลกิจกรรมห้องสมุดโรงเรียน และธุรการโรงเรียน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ด้านที่หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามกฎระเบียบข้อกำหนดของโรงเรียน แต่งกายถูกระเบียบ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน สอง คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติตน ยึดตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาในการดำรงชีวิต และปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณี เข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุน เคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพโดยมีความรัก ความศรัทธา ความซื่อสัตย์สุจริต และมีความมุ่งมั่นพัฒนานักเรียนให้เต็มตามศักยภาพ ข้าพเจ้ามีวินัยในตนเองและพัฒนาด้านวิชาชีพอยู่เสมอ สาม การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต และจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน เช่น การฝากเงินออมนักเรียน ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ เต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ เรียนรู้สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อพัฒนานักเรียนให้มากยิ่งขึ้น หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรัก ศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นสมาชิกที่ดี มีความรับผิดชอบในการทำงาน ด้านที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้ที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ นักเรียนจะต้องอาศัยกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย การเรียนรู้ที่เน้นการบูรณาการ เรียนรู้จากประสบการณ์จริง กระบวนการปฏิบัติ และการลงมือกระทำจริง สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าสร้างบรรยากาศในการเรียนที่อบอุ่น ครูให้ความเอื้ออาทรต่อนักเรียนที่สอน สอดแทรกปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่นักเรียน สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม กิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู ทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจและเต็มใจ ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานอย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี และมีการนำความรู้และทักษะที่ได้มาปรับใช้ในการจัดการเรียนรู้และการดำรงชีวิต ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าตั้งใจปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมาย และมีส่วนร่วมในกิจกรรมโครงการต่างๆ ที่ทางโรงเรียนได้จัดขึ้นอย่างเต็มความสามารถ หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญต่อภาษาและเทคโนโลยี มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ใช้ในการออกแบบการสอน เช่น สื่อการสอน พาวเวอร์พอยต์ ช่วยให้นักเรียนสามารถเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ และเข้าใจในการเรียนได้มากยิ่งขึ้น